สวัสดีครับทุกคนวันนี้เก่งก็มารอส่งคุณแม่นะครับคุณแม่กำลังเดินทางมานะครับก็ส่งคุณแม่ไปฟินแลนด์นะครับหลายๆคนถามว่าเอาแม่บินแล้วเหรอแม่ จะไปวันไหนอะไรวันนี้นะครับแม่เดินทางไปฟินแลนด์แล้วแล้วก็ระยะเวลาไปจะสั้นกว่าทุกปีปกติแม่จะไปสองเดือนกว่าคราวนี้ปีนี้มันไปยากแต่ว่าได้ไปแล้วนะครับก็คือ ระยะเวลาก็จะเหลือเดือน ตีสักหนึ่งเดือนอะพูดง่ายๆว่าตีสักหนึ่งเดือนกลับมาประมาณวันที่เจ็ดตุลาฉะนั้นอะใครที่อยากมากินร้านแม่ก็ต้องรอเดือนตุลานะครับแล้วก็ พูดตรงๆเนาะว่าแกไปทำงานก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ อะไรนะให้กำลังใจเออเก่งก็ให้กำลังใจเดี๋ยวรอคุณแม่มานะครับก็ เอ่อไปแบบ ปัจจุบันทันด่วนนะครับก็คือรถตู้ไปปกติปีที่แล้วจะไปรถรถบัส ไปเป็นคาราวานเลยแต่ว่าปีนี้คือเอ่อไปทยอยไปเป็นรถตู้นะครับเพราะว่าเอ่อ เหมือนเหมือนเครื่องบินเหมาลำไม่ได้อะไรเงี้ยก็ก็จะไปเป็นเป็นเป็นไฟเป็นเป็นตั๋วเป็นเป็น อาจจะไฟละสิบตั๋วยี่สิบตั๋วสามสิบตั๋วว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ยังไงได้ไป แล้วแน่นอนทุกคน คลายข้อสงสัยกับทุกคนว่า ได้ไปหรือไม่ได้ไปตอนนี้แม่กำลังเดินทางไปฟินแลนด์ก็ขอให้แม่โชคดีนะครับใครดูคลิปนี้อยู่ถ้าแม่ดูคลิปนี้ <laughs> ก็ขอให้แม่โชคดีขอให้แม่หอบเงินกลับมาทำงานตั้งใจทำงานแล้วก็เอาเงินกลับมาเยอะๆเนาะเป็นกำลังใจให้คุณแม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับที่ไปที่ไม่ไม่เฉพาะแม่หอยร้อยชุดนะทุกๆคนที่ไปอ่ะไปทำงานก็ขอให้ทุกคนได้เงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำนะครับแล้วรอ คุณแม่